หอยค่ะ หอยในน้องหมูเฮา โอ้ย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ใหญ่ขนาด
อ้าวเต็มเลยไม่ใช่เหรอ
หึ
แม่เลือดเท่านี้เอง
เต็มอีหยัง
เอ็นพี่
อะไรวะ มันตั้งงงอะไรเนาะเว้ย
คนให้จูบนี่มันไล่
หอยจูบไล่ลี่แหละ
ไล่สิเบิกเรือมันผู โหแน่นตึงตึงหามึง หอยจูบเนี่ยแหละจะทำให้เราไปเจอ
นี่หอยจูบค่ะหลายบอ ถ้าใครเห็นคลิปนี่ฝากติดตามให้ช่องบัวด้วยนะคะ อยู่ที่สปป.ลาว หอยอยู่หนองน้องทหารเด้อ หอยจูบใครอยากกินหอยจูบใครแน่เคยกินหอยจูบ ใครบ้างไม่เคยกินหอยจูบ
ใช่
อ้า เฮ้ ไม่อยากเชื่อสายตาเห็น หลังแล้วสิเท่านี้ หอยปากก้วง หอยกวงหอยกวง เดี๋ยวเราจะล้างหอยเอาไปขาย
ใครจับได้เยอะกว่าชนะเอาเริ่ม ได้สี่
เรียบร้อย
เอาละหอยอันนั้นอีก
ล้างหอยปากกวางแล้วแล้วเฮากะ
เอาออก
สิไปล้างหอยจูบอีกอ้าเหี่ยเบิดละเตียง
นี่
ป๊าดสะออนหลายดูสิ
เอาจับจับจับ
สะออนบ่ค่ะ
จับจับ
นี่
จับจับจับ
โอ้ยหน่วยใหญ่อีหลี หน่วยใหญ่อีหลีเด้อ
เอามาเอามา
มาเบิ่งกันนะว่า หอยจูบเนี่ย มันสิลดลงบ่
อะไรเนี่ยโอ้ย แค่นี้แหละมัน เอาละล้างล้าง
หอยจูบสดๆเลยนะคะ หอยจูบหอยปากกวาง
ไม่สด
โอ้ย ก็สดอยู่นะ นี่ โอ้ ทอกน้ำใส่หลายๆเหรอใช่
ตักน้ำด้วยกวดดิตักน้ำกระตุกนะ
ล้างในกระคุนี่ล้างกระคุก่อน ล้างในติ้ง กระคุในติ้ง
น้ำแม่งอัน เดี๋ยวก็เอาถ้วยนี่เดี๋ยวก็เอาถ้วยนะ
แล้วก็เอาไป
มันจะอัดทำไมเนี่ย
แล้วก็เอาไปทูอันนั้น
ทูตี
ทูลัง
เดี๋ยว
ทู
สะอาดก็นักหนา
หอยจูบสดๆ
กินนี่ หอยนี่หอยมีดฮะ นี่มีปลาเน่าด้วย
ออก
ปลา จากที่พูนก็เค็ง นี่อันนี้อันนี้พอได้อยู่พอได้อยู่
ไปว่าไล่กูห้อยห้อยกวางห้อยกวางตีไปตั้งงงเลยบาลี
คู่ใหญ่ฉันนุ่มวัน
หูใหญ่สัก ใส่ขู่นี่จักเต็มจักบ่ หอยจูบหอยปากก้วาง คุณผู้ชมอยากกินบ่คะ ถ้าหากอยากกินน่ะมาได้เลยนะจะแซ่บ <laughs> เดี๋ยวเฮาสิไปใส่ถุง ใส่ถุงแล้วแล้วก็ ก็ทาให้หมูเอาไปขาย
เลย
ทาให้เขาเอาไปขายให้พ่อเอาไปขาย
นี่เราจะมาตั้ง
โอ้ยไป เอาไปใส่ถุง
เธอปิดคลิปซะ
ไม่
ฉันยังไม่ได้ไป
หอยปากกว้างที่ใหญ่ที่สุดนะคะมาเบิ่งกันอีกโห แสงเสียไปตบมันรีบบ่นี่ แสงจะเอาไปตบมันรีบบ่นี่ฮะ แสง แสง เอาไปตบมันรีบบ่ห้อยนี่ฮะ เปิดตรงมารีบอ่ะ
เธอไม่อยากเหรอ
ก็ไม่รู้สิ
อืม ปีกมันแหง
สาวพันเนาะเว้ยขายเบิดดีเนาะ
ซ้ำนี่เศร้าพัน
อืมมึงสิเอาแล้วแหละนี่
เอ้า
เชื่อไอ้โลด
ไม่ได้เอา
เอา
สิบพันบุ
เอาเชื่อพัน
นี่เติมตัวนี้ไปอีกสามพัน
เฮ้อบ่เติมซ้ำหมดถึงสาวพัน ฮะ
มีมีตัวนี้ด้วยนะ หน้าเลือด
นาเลือดอีหยัง กะลี่นี่ก็เรียกเต็ม
เมียเมียผมสี
ไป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 
ไปไปไปสรุปคือจะให้พวกฉันถือของหนักๆเนี่ย
จริง ถือตัวนี้
เฮ้ย ใจ
อ่า
ใจ
เราจะมาใส่ถุงแล้วเด้อเดี๋ยว ถาถุงมาก่อนแป๊บหนึ่ง
เจ้าฉันนั้นเป็นแรงที่เก่ง เป็นแรงที่ใจ
ดูว่าห้าบ่เจอวะ
จะเพื่อ
ตุ๊ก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  เห็ดยังติ
ทิพ
เดี๋ยวเฮาจะมาใส่แต่หอยจูบเด้อ เพราะว่า ถุงมันคงสิบ่พอ ใส่หอยจูบแล้วหอยปากกวเอ้ยเอ้ยเอ้ย เครื่องทงบ่
พี่นี้พอไหม เอาอีกเอาอีกแป๊บนึง พอละ
นี่ ทงหาพัน นี่คือหาพัน
อะไรอะไร
นี่นี่นี่
เย้ยเย้ย
ยาย
อู้แล้ว เออไม่ใช่ ถึงถึงบ่มีดอกดอกไข่มุกแต่ก็มีดอกอันนี้เขาก็เอาไปห่อเลย
อืม หอยน่าจะลง เดี๋ยวน้ำลงหอย นี่มันเต้นงาม
ติ้งใกล้ขึ้นเฮือนไรแน่
ไก่ขึ้นเพื่อนที่ใช้โดยจับเอามาให้เจ้ากินค่ะ
ทำแล้วบ่
เฮ้ยอย่ามันขี้ใส่
ทำแล้วบ่
ยัง
เอาทำให้มันกินกัน
เนาะ โอเค ได้สองถุงแล้ว เพราะถุงมันหมดมีแต่ถั่วเหลือไปหลิน
ไอ้ว่าบ่ท่าพ่อแม่มาจักใส่
ชุดนี้เขาก็ใช้ไว้ก่อนก็ได้ใช้สำทงมิ่ง
เราบอกซ้ำนี้บ่ ครึ่งทงสับครึ่งทงบ่
เออซ้ำ
ฉันนั้นเป็นวาง
เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเราบอกแล้วกัน
มัดติ้ง
มา
เอาถือ
คนมัดเฮ้ย
เป็น
ถือก่อนนะสิมัด
มัดทบมันจริงแบบมันแกะ
แต่มึงแกะง่าย
เป็นนะ
เจ้ามัดบ่เป็นดอก
เออโอเคนะ
มาซื้อหอยด้วยค่ะพี่น้อง
หาชุด
หอย ชิว
นะ โต้ฮะ
เออเออ นี่
เฮ้ยถุงขาดบ่ เอานี่
หูแล้วถ้าจงใช้ถ้วยถ้าจงสิหูว่าเท่าไรช้ำกัน เนาะ ไปถ้วยติ้ง
เอา
เอาถ้วยดอกแล้วนะ
ถ้วยดอกค่ะ
เอา เอาถือดอก ดอกดอก
ตัวกระเห็ดน้ำลมมันออก
เสียได้ว่ามันออกเห็นยัง ใส่ใส่ถ้วยใส่ถ้วยลองถอเบิ่ง
โอเคถ้วย
สำนีแหละเอาสำนีแหละเนาะ
อ่าตีตี
ติงว่าชอยกันติติง
วัดตัวนี้อีก อะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวให้มัน แค่นี้ใช่ไหมเมื่อกี้ เท่ากันนะคะ เท่ากันหมดเลย ใส่กล่อง แม่งถอบออกเป็นเนี่ย ชิบหาย
ใส่อีก
รู้แล้วก็ฉันจะเอาออกให้มันง่ายก่อน พอแล้วเนาะ
อืม
เอามา
ธงเปื้อนเบิด
จะหน่อยให้สิบ่เฮ็ดให้มันเปื้อน
แล้ว
โอเค ตีผงอีก
พูดแล้วนะเว้ย อืม ติ้ง
เอาได้แต่มันตกพื้น
ป๊ะตกใจอะโดย
อ่ะ
โดยอันติ้งมานี่ โตนี่แต่เห็ดหก
มามามา
มัดด้วย
เอ้าชื่อนี่
ไอ้มือถือจะไอ้ปิดซะ
แทนที่จะช่วยกันหักชาความสะอาดกลับมาเห็ดหกซะเอง
เอาอย่าไป
จะอัดยังกระแทะ
มันไม่ตรงกะ
ถุงหนึ่งไพ่ได้สีได้จะเป็นผู้โชคดีเลยห้อยอันนี้แทน
โอ้ยยังแค่
ไม่ก็
ไม่
อย่าไล่โผล่
นี่เอาไปเกาะแม่เว้ย
โอ้ยตกเฮ็ดดิ
แป๊บนึง
อีกเหลือถ้วยหนึ่ง
อย่าง
ก้นเลยนะเนาะ ทำอะไรอ่ะ
หอยตัวหน่อยตัวใหญ่มันอยู่น้ำกันมันไม่ใช่
ชุดแต่ห้องสิตักได้เลย เอาอีกบ่
เต็มทงบ่หอยปากกวาง เต็มทงได้
เต็มบ่
เศร้าใช่ไหม ใส่ตัวน้อยนี่ก็พ่อ
บ่ใช่นะหอยอันนี้ มัดซะ มัดกันแบบเรือ
เอ๊ะพอหมัดมันบ่เน่าบ่เว้ย ปล่อยปะก่อน
บ่น่า
ปล่อยปะก่อนนะเว้ย อย่ามันเน่า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย เอาละค่ะคุณผู้ชม แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ นั่นเดี๋ยวเราปิดกล้องแค่นี้เลยดีกว่าค่ะ เพราะว่า เราเนี่ยจะต้องเอาพวกหอยไปเก็บค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ปิดเลยป่ะ